นี่คือเรื่องราวของทศวรรษแห่งความโกลาหล ที่พลิกโฉมหน้าประเทศจีนไปตลอดกาลครับ การปฏิวัติวัฒนธรรม ช่วงเวลาที่อุดมการณ์อันร้อนแรง ได้ปลดปล่อยพลังทำลายล้างมหาศาล และสั่นคลอนสังคมไปจนถึงรากฐานเลยทีเดียว เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันได้ทิ้งบาดแผลอะไรไว้เบื้องหลังบ้าง
เรามาเริ่มต้นด้วยคำพูดที่ค่อนข้างน่าขนลุกจากเจียงชิง ภรรยาของเหมา เจ๋อตงกันก่อนนะครับ ประโยคสั้นๆแค่นี้แหละครับ แต่มันเผยให้เห็นถึงความภักดีแบบไม่ลืมหูลืมตา และความโหดเหี้ยมส่วนตัวที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด และเป็นกุญแจสำคัญเลย ที่ไขไปสู่ความบ้าคลั่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
คำถามก็คือ การเคลื่อนไหวที่มันรุนแรงและสั่นสะเทือนไปทั้งแผ่นดินขนาดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง คือเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้เราต้องย้อนกลับไปดูกันก่อนครับว่า อะไรคือเชื้อไฟที่รอวันปะทุอยู่ในสังคมจีนตอนนั้น
ก่อนการปฏิวัติวัฒนธรรมจะเริ่มขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าบารมีของเหมา เจ๋อตงเองเนี่ยกำลังสั่นคลอนอย่างหนักเลยทีเดียวครับ นโยบายการก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ของเขาที่ตั้งเป้าจะเปลี่ยนจีนให้เป็นประเทศอุตสาหกรรมแบบก้าวกระโดด กลับกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไปซะอย่างนั้น
แล้วความล้มเหลวครั้งนี้ โอ้โห มีราคาที่ต้องจ่ายสูงมากครับ มีการประเมินว่ามีคนต้องเสียชีวิตจากความอดอยากถึงประมาณ สามสิบ ล้านคนเลยทีเดียว ความหายนะครั้งนี้มันใหญ่หลวงมากนะครับ จนทำให้เกียรติภูมิของเหมาพังทลายลงอย่างหนัก แล้วก็ถูกบีบให้ต้องถอยออกจากการบริหารประเทศไปชั่วคราว ในขณะเดียวกันนะครับ เหมาก็รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวทางความคิดด้วย เขามองว่าสหภาพโซเวียตในตอนนั้นเนี่ยกำลังกลายเป็นลัทธิแก้ คือเหมือนกับทรยศอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ดั้งเดิมไปยาตีดีกับพวกตะวันตก เขาก็เลยกลัวว่าแนวคิดแบบทุนนิยมกำลังจะคืบคลานกลับเข้ามา ไม่ใช่แค่ในโลกคอมมิวนิสต์นะ แต่ในพรรคของเขาเองด้วย พอรู้สึกว่าตัวเองถูกกีดกั้น แถมยังหวาดระแวงไปหมดว่าอำนาจกำลังจะหลุดมือ เหมาก็เลยคิดหาวิธีที่มันต้องบอกว่าสุดขั้วมากๆ เพื่อจะทวงอำนาจเบ็ดเสร็จกลับคืนมา แล้วอาวุธที่เขาเลือกใช้ก็คือ พลังของคนหนุ่มสาวนั่นเองครับ
และนี่คือคำประกาศสิทธิ์ที่ทรงพลังของเขาครับ การกบฏเป็นเรื่องสมเหตุสมผล มันเหมือนการส่งสัญญาณโดยตรงไปถึงคนหนุ่มสาวเลย ว่าให้ลุกขึ้นมาท้าทายอำนาจเก่าๆได้เลยนะ ลุยเลย มันคือการจุดไฟให้ลามทุ่งของจริงเลยครับ
แล้วใครล่ะครับที่ตอบรับเสียงเรียกร้องนี้ ก็คือกลุ่มคนที่เรารู้จักกันในชื่อ ยุวชนแดงหรือเรดการ์ดนั่นเอง พวกเขาส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่โตมากับการเชิดชูบูชาเหมาเหมือนเป็นเทพเจ้าเลย พอได้รับโอกาสให้เป็นผู้พิทักษ์การปฏิวัติเท่านั้นแหละครับ ก็เลยเต็มไปด้วยพลังและความศรัทธา กลายมาเป็นกองกำลังแถวหน้า เพื่อทำตามเจตนารมณ์ของเหมา
แต่ที่มันน่าสนใจมากก็คือเป้าหมายที่แท้จริงของเหมานี่แหละครับคำขวัญที่ว่าถล่มกองบัญชาการเนี่ยไม่ได้หมายถึงศัตรูจากข้างนอกเลยนะครับ แต่พุ่งเป้าไปที่คู่แข่งทางการเมืองในพรรคคอมมิวนิสต์ของเขาเอง โดยเฉพาะประธานาธิบดีหลิวเช่าฉี นี่เลยไม่ใช่แค่การปฏิวัติวัฒนธรรมแล้วล่ะครับ แต่มันคือการกวาดล้างทางการเมืองครั้งใหญ่ โดยใช้มือของเยาวชน
แล้วภารกิจหลักของยุวชนแดงคืออะไร ต้องบอกเลยว่านี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคลื่นการทำลายล้างวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ทั่วประเทศจีนแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน
ภารกิจที่ว่าก็คือการทำลายสี่เก่าครับ ซึ่งก็คือขนบธรรมเนียมเก่า วัฒนธรรมเก่า นิสัยใจคอเก่าๆ และก็ความคิดเก่าๆ พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ ก็คืออะไรก็ตามที่มันสะท้อนถึงความเป็นจีนแบบดั้งเดิม หรือมีกลิ่นอายของทุนนิยม จะต้องถูกกำจัดให้สิ้นซาก เพื่อที่จะสร้างสังคมใหม่ที่บริสุทธิ์ตามอุดมคติของเหมา
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือสงครามกับประวัติศาสตร์ของชาติตัวเองครับ วัดวาอารามถูกทำลาย โบราณวัตถุที่ล้ำค่าก็ถูกทุบจนแหลกละเอียด หนังสือมากมายมหาศาลถูกเอาไปเผาทิ้ง แม้กระทั่งสุสานของขงจื้อ นักปราชญ์ที่สำคัญที่สุดของจีนก็ยังไม่รอดเลยครับ โดนบุกเข้าไปทำลาย มันคือความพยายามที่จะลบอดีตของชาติให้หายไปเลย
ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ จะเห็นเลยว่าสถานการณ์มันบานปลายเร็วมาก จากที่ประกาศเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งเก้าหกหก นะครับ แค่ไม่กี่เดือนต่อมาก็เกิดเหตุการณ์สิงหาแดง ที่ยุวชนแดงเริ่มลงมือโจมตีสี่เก่าแล้ว ยังไม่ถึงปีเลยนะครับ ความขัดแย้งมันก็ลุกลามจนกลายเป็นการสู้รบกันด้วยอาวุธ ระหว่างกลุ่มยุวชนแดงด้วยกันเอง แล้วก็สู้กับกองทัพด้วย ความโกลาหลมันแผ่ขยายไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็วเลยครับ
แล้วพอการเคลื่อนไหวมันควบคุมไม่ได้ สุดท้ายมันก็เริ่มหันกลับมาทำลายกันเองครับ เหมือนกับงูที่กินหางตัวเองเลย กลุ่มต่างๆ ก็สู้รบกันเอง แม้แต่ผู้นำระดับสูงก็ยังหันมาเล่นงานกันเองอย่างโหดเหี้ยม
ตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วก็โหดร้ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือชะตากรรมของหลิวเช่าฉี ลองนึกภาพตามสิครับ ประธานาธิบดีของประเทศนะ แล้วก็เป็นคนที่เคยถูกวางตัวให้เป็นผู้สืบทอดของเหมาด้วย แต่กลับถูกประณามว่าเป็นคนทรยศ ถูกขับออกจากพรรคและสุดท้ายก็ต้องมาเสียชีวิตอย่างน่าเวทนาในค่ายกักกัน โดยที่ไม่ได้รับการรักษาพยาบาลใด ๆ เลย
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ แม้แต่หลินเปียวที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้สืบทอดคนใหม่แทนอย่างเป็นทางการ ก็ยังมีชะตากรรมที่ไม่ต่างกันเลย เขาเสียชีวิตอย่างปริศนาจากเหตุเครื่องบินตกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังจากมีข้อกล่าวหาว่าเขากำลังวางแผนรัฐประหารอยู่ เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความหวาดระแวงแบบสุดขีดในหมู่ผู้นำสูงสุดเลยนะครับ ที่ตอนนั้นมันไม่มีใครปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว
การปฏิวัติในตอนนั้นยังกลายเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นส่วนตัวอีกด้วย อย่างกรณีของเจียงชิงก็ใช้โอกาสนี้จัดการกับหวังกงเหมย ที่เป็นภรรยาของหลิวเช่าฉี ด้วยการนำตัวมาประจานให้อับอายต่อหน้าสาธารณชนเลยครับ คือมันแสดงให้เห็นเลยว่าเรื่องส่วนตัวกับความเกลียดชังมันเข้ามาปะปนกับการเมือง จนแยกไม่ออกแล้ว
หลังจากที่ความวุ่นวายมันดำเนินมาเกือบ สิบ ปี ในที่สุดก็มีเหตุการณ์สำคัญที่นำมาซึ่งจุดสิ้นสุดของยุคสมัยอันมืดมนและนองเลือดนี้ครับ
ในช่วงปีท้ายๆของการปฏิวัติเนี่ยอำนาจมันไปตกอยู่ในมือของกลุ่มหัวรุนแรงกลุ่มหนึ่งครับ ที่รู้จักกันในชื่อ Gang of Four ซึ่งนำโดยเจียงชิงภรรยาของเหมานั่นเอง พวกเขาพยายามที่จะสานต่อนโยบายที่มันแข็งกร้าวของการปฏิวัติต่อไป ถึงแม้ว่าประเทศจะบอบช้ำอย่างหนักแล้วก็ตาม
แต่แล้วจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็มาถึงครับ วันที่ เก้า กันยายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เหมา เจ๋อตง ผู้นำที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ถึงแก่อสัญกรรม
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้นมันรวดเร็วมากครับ คือไม่ถึง หนึ่ง เดือนหลังจากเหมาเสียชีวิต Gang of Four ก็ถูกจับกลุ่มทันที และนั่นก็ถือว่าเป็นการปิดฉากการปฏิวัติวัฒนธรรมที่ยาวนานและนองเลือดลงอย่างเป็นทางการ
ถึงแม้การปฏิวัติจะจบลงไปแล้วนะครับ แต่บาดแผลที่มันทิ้งไว้นี่สิครับ ยังคงฝังลึกอยู่ในสังคมจีนจนถึงทุกวันนี้เลย เรามาดูบทสรุปของความสูญเสีย แล้วก็คำตัดสินอย่างเป็นทางการต่อช่วงเวลานี้กันครับ
ตัวเลขนี้มันสะท้อนโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ได้ดีที่สุดครับ มีการประมาณกันว่ามีผู้เสียชีวิตในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมสูงถึง ยี่สิบ ล้านคน แต่ความสูญเสียมันมีมากกว่าแค่ตัวเลขนะครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่าคนรุ่นที่สาบสูญ คือคนที่การศึกษาต้องหยุดชะงัก คือความไว้เนื้อเชื่อใจในสังคมที่มันพังทลายลงไปหมด เมื่อลูกต้องประณามพ่อแม่ เพื่อนต้องหักหลังเพื่อน มันคือบาดแผลทางใจที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นเลยครับ
และนี่คือคำตัดสินจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองเลยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด พรรคได้ประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าการปฏิวัติครั้งนี้ต้องรับผิดชอบต่อความล้มเหลวที่รุนแรงที่สุด และความสูญเสียที่หนักหน่วงที่สุด นับตั้งแต่การก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งก็ถือเป็นการยอมรับความผิดพลาดครั้งประวัติศาสตร์ของตัวเอง แล้วประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานี้มันสอนอะไรเราบ้าง มันอาจจะสอนให้เราได้ฉุกคิดนะครับเกี่ยวกับอำนาจที่ไม่ถูกตรวจสอบ อุดมการณ์ที่ถูกผลักไปจนสุดโต่ง แล้วก็พลังของมวลชนที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลก หรืออาจจะทำลายมันลงได้อย่างง่ายดายนี่คือบทเรียนที่ยังคงก้องดังอยู่เสมอมา และเป็นคำถามที่เราทุกคนควรจะขบคิดกันต่อไปครับ